สวัสดีครับกรณีของอิสราเอลกับอิหร่านจะเป็นความขัดแย้งถึงขั้นเป็นชนวนเหตุเป็นเรื่องราวใหญ่โตไปทั่วโลกหรือไม่อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณต้องรู้ที่มาที่ไปแล้วก็เบื้องลึกถ้ามองแบบภายนอกผิวเผินก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากอย่างเช่นมีคนมองว่าอาหรับจะมารุมอิสราเอลซึ่งพิจารณาจากความคิดอุดมคติส่วนการมองลึกก็อย่างที่แอดมินได้เล่าให้ฟังไปว่าซาอุดิอาระเบียจอร์แดนคูเวตบาฮาเรนกาตาร์ ยู เอ อี โอมานการเมืองการทหารยึดโยงกับตะวันตกไม่มายุ่งกับอิสราเอลอยู่แล้วแม้แต่อียิปต์อดีตตัวตั้งตัวตีก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตะวันตกและก็มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรว่าจะไม่มามีเรื่องกับอิสราเอลแลกกับการที่อิสราเอลคืนคาบสมุทรไซนายให้นั่นคือเหตุผลที่ไม่มีใครมารุมอิสราเอลเหมือนอย่างที่หลายคนคาดหวังไว้แอดมินได้อธิบายมาตั้งแต่แรกถ้าชอบเรื่องราวตามจริงมีเหตุมีผลก็กดติดตามให้แอดมินด้วยเป็นแรงใจนะครับที่จะสู้กันด้วยความจริงการสนับสนุนจากผู้ชมก็สำคัญมากเพื่อให้ผู้ทำคลิปผู้หาข้อมูลอยู่ได้เป็นแรงใจให้คงแนวทางไว้ไม่ไปตามกระแสที่ได้ผลประโยชน์มากกว่าแอดมินจะสู้กับฝ่ายเผด็จการต่อไปเท่าที่ยังมีผู้ชมสนับสนุนอยู่นะครับ การบุกเลบานอนของอิสราเอลอันนี้แอดมินเล่าอธิบายความสัมพันธ์ไปแล้วและก็เป็นตามนั้นไม่ต้องงงว่าทำไมกองทัพของเลบานอนไม่มาสู้กับอิสราเอลคนติดตามจะเข้าใจนะครับส่วนคนมองผิวเผินก็จะคิดว่าอิสราเอลปะทะเลบานอนแน่วิเคราะห์กันใหญ่โตจริงๆเรื่องราวไม่ได้เป็นความลับเรื่องเลบานอนเป็นอย่างไรแบ่งเป็นสามฝ่ายรัฐบาลเลบานอนสนิทกับอิสราเอลมีข้อมูลตามเว็บไซต์แต่ว่าต้องหาข้อมูลเสียเวลาทำความเข้าใจพอสมควรถึงจะเข้าใจแอดมินได้เปรียบคนอื่นนิดหนึ่งก็คือมีพื้นฐานความเข้าใจอยู่ก่อนแล้วเรื่องตะวันออกกลางไม่ถึงขั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้จบจากตะวันออกกลางไม่ใช่ด็อกเตอร์ไม่ใช่ศาสตราจารย์แต่ว่าพอวิเคราะห์ตามจริงได้แล้วก็ตามนั้น ตอนนี้ก็พูดได้แล้วว่ากองทัพเลบานอนเป็นผู้สังเกตการณ์ระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ซึ่งอิสราเอลบุกภาคพื้นทางตอนใต้ส่วนกรุงเบรุตเมืองหลวงนั้นอิสราเอลโจมตีบรรดาฮิซบอลเลาะห์ที่เข้าไปอยู่ซึ่งการจะโจมตีทางอากาศได้ต้องรู้พิกัดรู้เป้าหมายถามว่ารัฐบาลของเลบานอนเปิดทางไหมก็มีถึงขนาดนั้นแต่ห้ามไม่ได้ไม่มีอะไรห้ามระบบป้องกันก็ไม่มีเครื่องบินก็ไม่มีถึงมีก็ไม่ได้สกัดซึ่งการที่อิสราเอลโจมตีถูกต้องตามกฎหมายต้องอธิบายก่อนนะครับเพราะว่าบางคนอาจสงสัยว่าทำได้ด้วยหรือแบบนี้เพราะว่าฮิซบอลเลาะห์ใช้พื้นที่ของเลบานอนในการโจมตีอิสราเอลอิสราเอลแจ้งกับรัฐบาลของเลบานอนแล้วแต่ว่ารัฐบาลของเลบานอนจัดการไม่ได้อิสราเอลมีสิทธิ์เข้ามาจัดการไม่มีอะไรโต้แย้ง อิสราเอลโจมตีในเบรุตต่อเหมือนกับโจมตีในกาซาเป็นเจแดมเป็นส่วนมากเป้าหมายคือแกนนำของฮิซบอลเลาะห์และจัดการแทบจะหมดกระดานแล้วและผู้นำสูงสุดก็ไม่อยู่แล้วมีการจะตั้งผู้นำคนใหม่อิสราเอลก็ตามโจมตีว่าที่ผู้นำคนใหม่แต่ก็มีรายงานว่าว่าที่ผู้นำคนใหม่ยังรอดมาได้เอาจริงก็ไม่รู้ว่ารอดจริงไหมครั้งที่แล้วก็แบบนี้บอกว่าผู้นำฮัสซันนัสรัลเลาะห์ยังสบายดีแต่ว่าสุดท้ายไม่อยู่แล้วสื่อของกองกำลังเชื่อถือไม่ได้และที่บอกว่าอิหร่านทำลาย เอฟ สามสิบห้า ไอ ยี่สิบ ลำก็อย่าเพิ่งเชื่อง่ายๆนะครับส่วนอิสราเอลเผยว่าได้จัดการแกนนำคนสำคัญล่าสุดก็คือมามูดยูซุฟอานิซีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตยุทโธปกรณ์ของฮิซบอลเลาะห์เอาจริงแกนนำของฮิซบอลเลาะห์อยู่ในเลบานอนไม่ปลอดภัยอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีที่ไปพยายามไปอยู่ในแหล่งชุมชนเอาประชาชนเป็นโล่คิดว่าอิสราเอลไม่กล้าโจมตีแต่ว่าคิดผิดนะครับอิสราเอลโจมตีเบรุตต่อไปอีกสักพักส่วนการบุกภาคพื้นเดินหน้าต่อไปอีกนานพอสมควรนาทีนี้ไม่มีใครมาหยุดอิสราเอลได้แล้ว